นะจะจอดไหม มาไม่ทันนะเข้ายานไปแล้ว 4221 อัลสตอม ขับขบวนธรรมดาที่ 372 จากปราจีนบุรีค่ะ เข้ายานมาแล้ว โอ้ เสียดาย ก็ยังดีมาทัน 356 เมื่อกี้เขาจอดพอดีแสดงว่าไล่กันกับ 372 เข้ามา 8:08ค่ะ ยานสถานีกรุงเทพ อุ้ยมีโม่งอยู่หนึ่งตัว โอ้ มี paint ด้วย ครั้งแรกเลยที่เห็นดีเซลราง paint คี5183ค่ะ ยังจอดอยู่ในย่านสถานีกรุงเทพ พรุ่งนี้ก็พร้อมจะทำขบวนนำเที่ยวอีก ส่วนที่เป็นสีแดง เชอรี่ คาดด้วยริ้วทอง ไม่ใช่ใครอื่นไกล Royal Blossom ค่ะ รถฮามานาสึที่ประเทศญี่ปุ่นบริจาคให้เรา โอ้ แต่แบบสวยงามมาก ทั้งสองขบวนที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ล้วนแล้วแต่มาจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคู่ แล้วก็เราได้รับการบริจาค เพื่อที่จะมาปรับปรุงกลึงเพลาล้อให้เข้ากับรางในบ้านเรา ตอนนี้ก็มาทำขบวนนำเที่ยวที่ประเทศไทย สวยหรูมากค่ะ ทั้งคี5183 แล้วก็ Royal Blossom เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็น Royal Blossom ทำขบวนครั้งแรก รวมทั้งคี5183 ด้วย ชุดนี้เป็นเซตแรกที่เราปรับปรุงเรียบร้อย แล้วก็เป็นขบวนนำเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากค่ะ คี5183 นี่ค่ะ ทั้งเซต1และเซต2 วันนี้จอดอยู่ที่สถานีกรุงเทพ ปู่ลากริ้วของ 372 หัวดีเซล 4221 ตามออกไป โอ้ยนานๆจะได้มุมนี้สักที สวยงามเลย เช้าๆวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ